สวัสดีครับนักเรียนพร้อมแล้วนะครับ สำหรับบทนี้ก็คือบทที่ 2 เรื่องโลกและการเปลี่ยนแปลง นะครับโลกของเรามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชั้นต่างๆของเปลือกของโลกเรานะฮะ การเปลี่ยนแปลงนั้น ถ้าเราธรรมดาเราก็จะไม่สังเกตเห็นหรอกนะครับแต่ว่า นักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านก็ได้มีการศึกษาจึงเกิดทฤษฎีขึ้นมานะครับทฤษฎีในการอธิบายการเปลี่ยนแปลงของโลกเรียกว่าทฤษฎีการแปรสันฐานแผ่นธรณีภาค ภาษาอังกฤษอ่านว่า plate tectonic นะครับ ก็คือ ทฤษฎีที่ใช้อธิบายถึงการเกิดแผ่นดินมหาสมุทร และสิ่งมีชีวิตที่ตายทับถมอยู่ในหินบนเปลือกโลกเดี๋ยวเราจะได้ศึกษาต่อไปนะครับ ทีนี้ทฤษฎีที่รองรับ นะฮะทฤษฎี plate tectonic ก็คือทฤษฎีแรกก็คือทฤษฎีทวีปเลื่อน ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือทฤษฎีที่แสดงเห็นว่าทวีปมันมีการเคลื่อนที่ ผู้ที่นำเสนอทฤษฎีนี้ขึ้นมาและเป็นที่ยอมรับ นะฮะชื่อท่านชื่อว่าดร.อัลเฟรดเวเกเนอร์นะนี่คือชื่อของท่านนะครับ อัลเฟรดเวเกเนอร์ ท่านเป็นนักอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ เป็นนักธรณีฟิสิกส์ นัก ธรณีฟิสิกส์ ชาวเยอรมัน นะครับ เป็นนักอุตุนิยมวิทยาและนักธรณีฟิสิกส์ ชาวเยอรมัน ท่านได้เสนอทฤษฎี ทวีปเลื่อน นะครับ โดยท่านได้กล่าวว่า เมื่อประมาณ200 ล้าน ปีก่อน นะครับ เมื่อประมาณ200 ล้านปีก่อนเนี่ยท่านบอกว่าทวีปต่างๆเนี่ย เคย เคยเป็นแผ่นเดียว เคยเป็นแผ่นเดียวกันทวีปต่างๆเคยเป็นแผ่นเดียวกัน นะทวีปใหญ่เลยนะเป็นทวีปเดียวเลย เรียกชื่อทวีปใหญ่นี้ว่า แพนเจีย หรือบางท่านก็อ่านว่าพันเจียนะครับ ซึ่งความหมายของว่าพันเจียหรือแพนเจียเนี่ยก็คือแปลว่า ทวีปเดียว เป็นทวีปเดียวชื่อว่าแพนเจียนะครับ ทวีปแพนเจียก็คือถ้าในภาพนี้ก็คือ อันนี้นะครับนี่ฮะเดี๋ยวครูขอทำเส้นให้ดู แต่ก่อนมันก็จะเป็นแผ่นดินเดียวกันหมดเลย นะครับแต่สังเกตดีๆนะครับนักเรียนถึงจะเป็นแผ่นเดียวกันเนี่ย มันก็มี ลักษณะ มีรอยต่ออยู่ นะครับ คือเหมือนว่าเป็นแผ่นเนี่ยอยู่ติดกันนั่นเองแต่ว่ามีรอยเชื่อมรอยต่อ นะนี่คือทั้งหมดนี่คือแผ่นเจียนะครับ ทีนี้นักเรียนคนไหนที่ มีศิลปะนะครับ ก็สามารถที่จะระบายสีให้สวยงาม นะในเอกสารครูได้นะครับ จะได้ เขาเรียกว่าอะไรเพลิดเพลินไปกับการเรียนวิชานี้ด้วยนะครับ นี่ฮะนี่คือแผ่นเจีย นะครับ สีนี้ก็มีผลต่อคะแนนด้วยนะครับเอกสารของใครที่สวยงามก็อาจจะได้การเก็บก็จะมีคะแนนให้บ้างนะครับนี่คือแผ่นเจียนะครับ ทีนี้รอบๆแผ่นเจียคืออะไรล่ะครับ รอบๆแผ่นเจียก็เป็นมหาสมุทรนะครับ มหาสมุทรด้านขวามือเห็นไหมครับนี่ครับเขาเขียนไว้ตรงนี้ กับด้านซ้ายมือ ก็คือ มหาสมุทร อ่านว่าพันธาลัสซา นะฮะ มหาสมุทรพันธาลัสซา นะ ซึ่งเป็นมหาสมุทรที่ ล้อมรอบแผ่นเจียอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ครับก็ ประมาณ200ล้านปีมานะครับทีนี้ ขยับใกล้เข้ามาปัจจุบันอีกนิดหนึ่งก็คือประมาณ180ล้านปี นะ180ล้านปี ทวีป ที่เป็นแพนเจีย นะ ได้เริ่มแยกออกจากกันเป็นสองส่วน นะได้เริ่มแยกออกจากกันเป็นสองส่วน นะ นี่ครับ ส่วนบน นะครับ เรียกว่า แผ่นดินลอเรเซียนะครับ เป็นแผ่น ลอเรเซีย เขาเรียกว่าเป็นแผ่นบนนะครับ ส่วนแผ่นล่าง เริ่มแยกออกเป็น2ส่วนคือกลุ่มทวีปส่วนบนพูดง่ายๆนะครับ กลุ่มทวีปส่วนบนกับกลุ่มทวีปส่วนล่าง ส่วนล่างนี้ ถูกเรียกว่า แผ่นดินกอนวานานะ กอน กอไก่ออ่าง นอหนูดอเด็ก นะเป็นแผ่นกอนวานา นะในแผ่นลอเรเซีย ซึ่งเป็นแผ่น แยกไปเป็นแผ่นบนและแผ่นกอนวานา แผ่นดินกอนวานา ซึ่งเป็นแผ่นล่างเนี่ย ก็จะมีแผ่น ที่จะแตกออกไปเป็นแผ่นเล็กๆนะครับแต่ยังไม่แยกจากกันนะครับ เริ่มมีรอยแยกออกแต่ว่ายังไม่ออกจากกัน ซึ่ง ต่อไปก็จะกลายเป็นแผ่น ดิน ที่เป็นทวีปต่างๆนะ ในลอเรเซียเองนะฮะก็จะมีแผ่น ยูเรเซีย นะอันนี้ก็คือยูเรเซีย นักเรียนก็ดูชื่อมันดีๆนะครับยูเรเซีย นะฮะ มันก็คือยุโรปบวกเอเชียในปัจจุบันแต่ก่อนมันเป็นแผ่นเดียวกันอยู่ แล้วก็จะมีอเมริกาเหนือ นะครับนักเรียนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอเมริกาเหนือ North America นะครับ ไม่ใช่ประเทศนะนักเรียนนะ เป็นแผ่นทวีป แต่ยังอยู่ติดกันอยู่นะครับ นี่คือแผ่นลอเรเซียก็จะมีแผ่นยูเรเซียแผ่นอเมริกาเหนือ นะครับส่วนแผ่นกอนวานาข้างล่าง ก็จะเป็นอเมริกาใต้นักเรียนจดเอาเองนะครับครูจะไม่เขียนคำแปลให้นะครับ ก็มีแอฟริกา แล้วมี อนุทวีปอินเดีย นักเรียนสังเกตนะอินเดียเนี่ย จริงๆปัจจุบันนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ออสเตรเลีย อันนี้ไม่ใช่ประเทศนะครับนักเรียนเป็นแผ่นทวีปที่อยู่ส่วนล่าง แล้วก็มีแอนตาร์กติกา นะแอนตาร์กติกานะครับนี่คือเมื่อประมาณ180มานะครับหลังจากนั้น ก็แผ่นทวีปต่างๆเหล่านี้ก็เกิดการแยกกันออกไปอีกมีการเคลื่อนไหวนะครับก็กลายเป็น ปัจจุบันนี้ นะก็กลายเป็นปัจจุบันนี้นี่คือทวีปต่างๆในปัจจุบันนี้ นะครับ ทีนี้งานของนักเรียนนะครับก็คือ นักเรียนจะต้องลงชื่อทวีปต่างๆนะครับ แล้วก็ลงสีให้ด้วย ส่วนครั้งนี้ก็คือทะเล สีทะเลนักเรียนก็ลงได้เลยนะเอาศิลปะมาเล่นกันหน่อยจะได้สนุกนะครับนะใส่ชื่อให้ถูกนะครับ มันมี 1 2 3 4 5 6 7นะก็จะมีคะแนนให้ด้วย นะครับ นี่คือทวีปต่างๆในปัจจุบันนี้ นะซึ่งเดิมมันคือแผ่นดินเดียวกันพูดง่ายๆนะครับ นะ ชื่ออะไรต่างๆโอเคครับนักเรียนครับทีนี้การเคลื่อนไหวนี่มันเป็นภาพนิ่ง มันเป็นภาพนิ่งนะเดี๋ยวสักครู่นะครับให้นักเรียนดูการเคลื่อน และให้นักเรียนสังเกตดีๆนะครับ แผ่นอินเดียเนี่ยมันจะไปไหนนะครับนักเรียนครับแผ่นอินเดียมันจะไปไหนมันจะอยู่ตรงไหนในแผนที่ของเรา นะ โอเคครับเชิญชมวิดีโอเรื่องแผ่นเจีย ในการเคลื่อนที่ของแผ่นทวีปตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ใช้เวลา 220 ล้านปีของจริงนะครับแต่ในคลิปวิดีโอใช้เวลา 35 วินาที เชิญชมวิดีโอครับนักเรียน